รายงานพิเศษโดยทีมข่าวศิลปวัฒนธรรมและแรงบันดาลใจจาก NEWSUniverseTV
ข่าววิเคราะห์พิเศษ น้องต้นข้าวคัมแบ็คถูกเชิญเป็นแขกรับเชิญดวลเพลงชิงทุนอีกครั้ง รายการเตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่ ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของ น้องต้นข้าว สุปรียา ตาอุดม เด็กหญิงนักร้องเสียงทรงพลังที่กลายเป็นกระแสโด่งดังทั่วประเทศ และตอนนี้เธอได้ถูกพูดถึงอีกครั้งอย่างหนัก เมื่อมีข่าวลือหนาหูว่า เธอกำลังจะกลับคืนสู่เวทีในตำนาน รายการดวลเพลงชิงทุน ในฐานะแขกรับเชิญพิเศษ บทความนี้จะพาไปรวบรวมเบื้องหลัง วิเคราะห์แนวทางของรายการ รวมถึงเปิดเสียงแฟนคลับและนักข่าวว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นี่คือการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของปี 1. จุดเริ่มต้นของข่าวลือ ทำไมทุกคนถึงพูดถึงเรื่องนี้ ถ้าพูดกันตรงๆ ช่วงเวลานี้ชื่อของน้องต้นข้าว ไม่ได้อยู่แค่ในวงการลูกทุ่งอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นทรัพย์สินของวงการบันเทิงไทย เพราะทุกค่าย ทุกช่อง ทุกเวที เรียงคิวอยากได้ตัว เธอมียอดผู้ติดตามทะลุเป็นหมื่นภายในเวลาไม่นาน ทุกคลิปเกี่ยวกับเธอ ยอดวิวพุ่งแบบหยุดไม่อยู่ และรายการหลายรายการเริ่มพูดถึงเธอ แม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่ข่าวลือเริ่มหนาหูว่า ต้นข้าวกำลังจะกลับไปเป็นแขกรับเชิญ ดวลเพลงชิงทุนอีกครั้ง 2. ดวลเพลงชิงทุน รายการนี้ไม่ธรรมดา ต้องพูดให้แฟร์ รายการนี้ดึงคนดังมาแจ้งเกิดมานับไม่ถ้วน และการกลับมาของต้นข้าวครั้งนี้ อาจเป็นหมากตัวสำคัญของสถานี หลายคนวิเคราะห์ตรงกันว่า เรตติ้งของดวลเพลงชิงทุน อาจกำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่ เพื่อต้อนรับต้นข้าวกลับคืนเวที แต่คำถามคือ เขาเตรียมอะไรไว้ ความพิเศษที่อาจเกิดขึ้นเซอร์ไพรส์ที่ต้องจับตา มีการวิเคราะห์จากคนในวงการว่า ถ้ารายการเลือกจะพาต้นข้าวกลับมา อาจไม่ได้เป็นแค่การมาโชว์เพลงธรรมดา แต่มีทั้งหมด 3 ความเป็นไปได้ โชว์เดี่ยวแบบจัดเต็มพร้อมวงดนตรีใหญ่ มินิคอนเสิร์ตเฉพาะกิจในรายการ การ featuring กับศิลปินรุ่นพี่ และถ้าเกิดขึ้นจริง ถ่ายทอดสดแบบเต็มๆ บอกเลย เรตติ้งมีโอกาสทะลุจอ 4. ทำไมต้นข้าวถึงกลายเป็นผู้ที่ทุกเวทีอยากได้ตัว ไม่ใช่แค่เพราะร้องเพราะ แต่เพราะมีองค์ประกอบ 5 อย่าง เสียงทรงพลัง คาแรคเตอร์เด่น ความสามารถรอบด้าน มีเสน่ห์เวลาอยู่บนเวที และที่สำคัญที่สุด เธอขายได้ วงการเรียกแบบนี้ว่า เพชรที่ยังไม่ถูกเจียระไน 5. เสียงจากนักข่าว มุมวิเคราะห์ฝั่งสื่อ นักข่าวหลายสำนักเริ่มจับตามอง และมีการออกบทความว่า ต้นข้าวคือหนึ่งในศิลปินเด็กที่พัฒนาเร็วที่สุดของปี 2025 ทุกครั้งที่มีข่าวเกี่ยวกับต้นข้าว คนดูสนใจเสมอ เธอคืออนาคตของวงการเพลงลูกทุ่งไทย สื่อมองตรงกันว่าถ้าเธอขึ้นเวทีอีกครั้ง มันไม่ใช่เรื่องของการโชว์เพลง แต่มันคือปรากฏการณ์ 6. คอมเมนต์จากแฟนๆ เห็นด้วยเป็นเสียงเดียวกัน ในโลกออนไลน์มีเสียงเรียกร้องจำนวนมาก อยากให้ต้นข้าวกลับไปเวทีเดิม ถึงเวลาแล้วที่รายการใหญ่ต้องเชิญน้องอีกครั้ง น้องดังแล้วรายการต้องดึงกลับมาชัวร์ และยังมีคอมเมนต์ที่โดนใจมาก ต้นข้าวคือเด็กที่เมื่อมีพื้นที่จะเปลี่ยนเป็นเวทีของตัวเองได้ทันที แฟนคลับพูดแบบเดียวกันคือ น้องคือคนที่รายการไหนก็อยากเชิญ 7. วิเคราะห์เกมของรายการ ทำไมรายการถึงต้องเชิญเธอ เพราะชื่อของต้นข้าวตอนนี้คือเรตติ้งธรรมชาติ รายการได้อะไรจากการเชิญ กระแส โซเชียลพูดถึง ช่องทางออนไลน์พุ่ง แฟนคลับตามมาดู ดึงกลุ่มผู้ชมทั้งคนไทยและต่างประเทศ นี่คือ win-win ทั้งสองฝ่าย 8. ถ้าการคัมแบ็กเกิดขึ้นจริง นี่จะเป็นประวัติศาสตร์ ไม่ว่าน้องต้นข้าวจะขึ้นร้องหนึ่งเพลงหรือเล่นทั้งโชว์ มันคือสัญญาณว่า เธอกลับมาในฐานะศิลปินที่ยืนได้ด้วยตัวเอง และวงการบันเทิงไทยกำลังจับตามองเธออย่างใกล้ชิด 9. ข้อสรุปสำหรับวันนี้ ข่าวนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือ แต่มันสะท้อนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในวงการ น้องต้นข้าวไม่ได้เป็นแค่เด็กที่ร้องเพลงเพราะ แต่คือคนที่เวทีต้องการ คือแขกที่รายการอยากเชิญ และคือศิลปินที่ผู้ชมรอคอย นี่คือการคัมแบ็กที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของปี
มาร่วมงานนะคะ งานดวลเพลงลูกทุ่งสัญจรนะคะวันนี้คนเยอะมากเลย ก็จะเกรงๆหน่อยนะคะ ก็พูดอะไรกันดีล่ะคะเนี่ย ชวนหนูคุยหน่อย หนูจะบอกว่า เด็กบ้านนอก เมืองกาญนะคะ จากเมืองกาญ เด็กบ้านนอก นักร้องเปิดหมวกนะคะ มีโอกาสให้พ่อแม่แฟนเพลงได้รู้จักนะคะ ทุกวันนี้ก็เพราะรายการดวลเพลงชิงทุน เสียงปรบมือดัง ๆ ให้หน่อยจ้า ขอบคุณมากเลย ถ้าไม่มีรายการดวลเพลงชิงทุนนะคะ หนูก็คงไม่มีวันนี้แน่นอนนะคะ คงไม่เป็นต้นข้าว สุปรียาที่ทำให้พ่อแม่เนี่ยได้รู้จักทุกวันนี้นะคะ และที่สำคัญเลย ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะคะ คิดถึงมากเลยอยู่ด้านนู้น แล้วก็ด้านหลังนะคะ คิดถึงบรรยากาศ เสียงปรบมือให้พี่ทีมงานหน่อยได้ไหมจ๊ะ พี่ๆดูแลดีมากเลย คิดถึงบรรยากาศมาก และที่สำคัญที่สุด เสียงปรบมือดังๆ ให้พี่ๆศิลปินทุกท่านเลยจ้า ก็ไปขอถ่ายรูปมาครบแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าแม่ต้องอิจฉาหนูนะ หนูไปได้เจอใกล้ชิดมาแล้ว สวยงามมาก แบบสวยหล่อทุกคนเลยนะคะ หนูก็ไปขอถ่ายรูปเข้ามาครบแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปลงให้ดูนะคะ ก็
ถึงแฟนข่าวทุกท่าน หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ควรถูกบอกต่อ ขอแรงคนละหนึ่งกดติดตาม เพื่อให้ช่อง NewsUniverseTV ของเราทะลุ 100,000 subscribers เร็วที่สุด เพราะเรื่องดีๆ แบบนี้ เราอยากให้คุณได้เห็นก่อนใคร ฝากติดตามช่อง NewsUniverseTV ของพวกเราด้วยนะคะ ในฐานะทีมข่าวผู้เก็บเรื่องราวดีๆ จากทั่วประเทศ เราเชื่อว่าพลังบวกคือสิ่งที่ควรถูกเล่าต่อให้ไกลที่สุด หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของน้องต้นข้าว หรืออยากติดตามข่าวดี ข่าวอบอุ่นหัวใจ ข่าวศิลปวัฒนธรรม และแรงบันดาลใจจากทุกมุมของสังคม ขอแรงทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง NewsUniverseTV เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรา และเพื่อให้เรื่องราวของคนดีๆ อย่างน้องต้นข้าว ได้ส่งต่อไปถึงหัวใจของทุกคน เป้าหมายของเราคือ 100,000 Subscriber และคุณคือหนึ่งในพลังสำคัญที่ทำให้เราก้าวไปถึงตรงนั้นได้